ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะดูหิ้วถุง <laughs> ตามกลิ่นมาตรงนี้ นะหอมเชียว นะ หอมเลย ดูเนี่ย หอมเลย นี่ โอ้โห อย่างหอมเลย มาจากโรงแรมนู่นนะพักโรงแรมนู้นเดินมานะตามกลิ่นไก่ <laughs> หิ้วไปได้ถุงหนึ่ง นะนี่ก็ มีส้มตำแต่ว่าเช้าเกินไปยังกินไม่ได้นะฮะมีหมาน่ารัก หมาน่ารักเชียว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวมะละอะไรก็มีใกล้โรงแรมนิดเดียวนะ ตรงนี้สวยฮะ มีวัดน้อย วัดน้ำคำน้อยสวยงาม <laughs> วัดน้ำคำน้อยประตูเข้า นะก็หิ้วถุงมา ตาแก่มีความสุขออกกำลังกายเสร็จหิ้วถุง <laughs> ไก่ย่างไปกินโรงแรม <laughs> ครับสวัสดีครับ